สวัสดีค่ะ เด็กๆทั้งหลาย เกิดเป็นเด็กไทย ต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้แตกฉานนะคะ วันนี้ครูอั๋นจะมาชักชวนเด็กๆ ให้รู้จักกับวรรณยุกต์ไทยกันค่ะ วรรณยุกต์ไทยนะคะ มี วรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท วรรณยุกต์ตรี และวรรณยุกต์จัตวาค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักวรรณยุกต์ตัวแรกค่ะ นั่นก็คือวรรณยุกต์เอก แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วรรณยุกต์เอกนะคะ ครูอั๋นก็มีเพลงเกี่ยวกับวรรณยุกต์เอกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงที่ครูอั๋นนำมาฝากเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ มีกาตัวหนึ่งบินมา ไม้เอกตกจากบนฟ้า มาใส่ตรงคำว่ากา เราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านกออากา ไม้เอก กา เราต้องอ่านว่า กา นกการ้องแปลกออกไป ได้ยินไหม ร้องกา กา กา มีปูตัวหนึ่งเดินมา ไม้เอกตกจากบนฟ้า มาใส่ตรงคำว่าปู เราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านปออูปู ไม้เอก ปู เราต้องอ่านว่า ปู ปูตัวนี้พ่นน้ำออกมา ฟังได้ยินว่าปู ปู ปู จากเพลงเมื่อสักครู่มีคำว่าอะไรบ้างคะ ที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไป ใช่แล้วค่ะ มีคำว่ากา เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป อ่านว่า กา กอ อา กา กา เอก กา มีคำว่าอะไรอีกคะ คำว่าปู เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป อ่านว่า ปู่ ปอ อู ปู ปู เอก ปู่ วรรณยุกต์เอกเวลาเขียนจะเขียนไว้เหนือพยัญชนะต้นของคำและเหนือสระบนขึ้นไปอีกนะคะ นอกจากคำประสมสระสองคำที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมีคำประสมสระคำอื่นๆ ที่เมื่อเราเติมวรรณยุกต์เอกลงไป เวลาที่เราอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ เช่นคำว่าปี เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป การอ่านออกเสียงก็จะอ่านว่า ปี่ ปอ อี ปี ปี เอก ปี่ คำว่าไก เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป จะอ่านว่า ไก่ กอ ไอ ไก ไก เอก ไก่ คำว่าใส เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป จะอ่านว่า ใส่ สอ ไอ ใส ใส เอก ใส่ คำว่าเตา เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป จะอ่านว่า เต่า ตอ เอา เตา เตา เอก เต่า คำว่าบอ เมื่อเติมวรรณยุกต์เอกลงไป จะอ่านว่า บ่อ บอ อ บอ บอ เอก บ่อ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะว่าคำประสมสระที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไปนั้น เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงต่ำ หรือมีเสียงคงที่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ วันนี้ครูอั๋นก็มีเกมเกี่ยวกับวรรณยุกต์เอกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า หาฉันให้เจอ โดยให้เด็กๆช่วยกันตามหาคำประสมสระที่มีวรรณยุกต์เอกอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมที่ครูอั๋นนำมาฝากเด็กๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
เกม หาฉันให้เจอ เรามาดูคำชุดที่ 1 เลยนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าจะมีคำประสมสระต่างๆ ที่มีวรรณยุกต์ เอก โท ตรี และจัตวาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆหาคำที่มีวรรณยุกต์เอกประสมอยู่ค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะ เจอหรือยังเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ มีคนเจอแล้ว คำที่ 1 คำว่า ไข่นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูคำที่ 2 สิคะ คำว่า ข่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย คำต่อไปค่ะเด็กๆ เจอหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่า สี่นั่นเอง เก่งมากๆเลย คำต่อไปค่ะ คำว่า แก่นั่นเองนะคะ เก่งมากๆ คำสุดท้ายค่ะ เจอหรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่า เต่านั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูคำชุดที่ 2 กันเลยค่ะ คำประสมสระชุดที่ 2 มาแล้วค่ะ เด็กๆเจอหรือยังคะ คำประสมสระที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไป อุ้ยมีคนเจอแล้วค่ะ คำแรกเลย คำว่า ไก่นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ ปีค่ะ เก่งมากๆเลย เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ คำว่า ตำ เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ บอ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ สุดท้าย เจอหรือยังคะ คำว่าอะไรนะคะ คำว่า ช่าง เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้คนเก่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำชุดที่ 3 กันเลยนะคะ ชุดที่ 3 มาแล้วค่ะ สังเกตดีๆนะคะเด็กๆ เจอหรือยังเอ่ย คำแรกมาแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่าปู คำที่ 2 นะคะ เจอหรือยังคะ คำว่าอะไรนะคะ คำว่า เกานั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า โล่ เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่า ห่อนั่นเอง สุดท้ายค่ะเด็กๆ คำสุดท้าย เจอหรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะคำว่า ถั่วนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกคน
เกมที่ขวัญนำมาให้เด็กๆได้เล่นเป็นอย่างไรบ้างคะ มีใครตามหาคำประสมสระที่เติมวรรณยุกต์เอกได้ทั้งหมดบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ขอปรบมือให้กับคนเก่งที่ตามหาคำได้หมดทุกคำเลยนะคะ แต่เอ๊ะขวัญสงสัยค่ะว่ามีใครจำได้บ้างคะว่ามีคำประสมสระอะไรบ้างนะที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง และก็ไปฝึกสะกดคำอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ไข่ ขอ ไอ ไข ไข เอก ไข่ ข่า ขอ อา ขา ขา เอก ข่า สี่ สอ อี สี สี เอก สี่ เต่า ตอ เอา เตา เตา เอก เต่า แก่ กอ แอ แก แก เอก แก่ ปี ปอ อี ปี ปี เอก ปี ต่ำ ตอ อำ ตำ ตำ เอก ต่ำ ไก่ กอ ไอ ไก ไก เอก ไก่ บ่อ บอ อ บอ บอ เอก บ่อ ช่าง ชอ อา งอ ชาง ชาง เอก ช่าง ปู่ ปอ อู ปู ปู เอก ปู่ เก่า กอ เอา เกา เกา เอก เก่า ห่อ หอ อ หอ หอ เอก ห่อ โล่ ลอ โอ โล โล เอก โล่ ถั่ว ถอ อัว ถัว ถัว เอก ถั่ว ปรบมือให้กับคนเก่งค่ะ ที่สามารถฝึกอ่านคำประสมสระที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไป ไปพร้อมๆ กับครูอั๋นได้นะคะ เก่งมากๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูอั๋นขอฝากงานให้เด็กๆ นะคะ เขียนคำประสมสระที่เติมวรรณยุกต์เอกลงไป มาคนละ 5 คำค่ะ 5 คำ ให้เด็กๆ เขียนลงในกระดาษ A4 เลยนะคะ และรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปใบกิจกรรมที่น้องทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้ครูประจำชั้นตรวจด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของครูอั๋นแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบกับครูอั๋นในกิจกรรมอะไรต่อไปนั้นต้องติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ครูอั๋นขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย